สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube มาพบกับช่องรถแมคโครกระบี่นะครับ วันนี้เปลี่ยนเป็น 75-11 ขุด ขึ้นดำเต็นนะครับ นี่ก็แกะชุดแล้วนะครับนี่ปักเตียงอยู่ปักเตียง ลงมันปักเตียงอยู่กับรถแมคโคร โอ้ร้อนมากเลย ขีด11นะครับตัวนี้ แกะเสร็จเลยครับ นี่ย้ายนี่เสร็จก็เอาดินลงเลยครับ นู่นประมาณ2-3 โลได้ครับ เส้นนี้รถวิ่งมากนะครับเส้นนี้ เส้นลัดไปทางกองหมวงนะครับ ไปติดตองเตียวกองหมวงโรงแรมกองหมวงได้นะครับ เพิ่งเปลี่ยนควันมาไหมนะครับเปลี่ยนควันมาไหม ไม่รู้กี่ปันจะโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ตามกดกลับดูว่ากี่ปันจะโมงนะ2,000น่าว่าไม่ตึงตีนะครับ2,000 ชั่วโมง พอรถออกมาไม่ได้ถึงปีตีนะครับ กับมือเดียวเลยนะครับนี่กับมือเดียว กับคนเดียวนะครับไม่ใช่มือเดียวคนเดียว แรงออกรถไม่มา บริษัท SCG 1998นะครับ คันนี้ออกไม่มา อ่านนี่อ่านแรกเลยครับ ตูดไม่เหมือนนะครับกับรุ่น8 น่าว่าคนขับปักเตียงอยู่นะครับ ตักขึ้นน้ำก็ได้นะครับผู้ตึงออกหล่อทุ่งอยู่นะครับออกหล่อยางกาวครับ กีโน่ตัวไม้นะครับ จอดปักเตียงอยู่นะครับ ปุงกีน่าจะ0.4ได้นะครับผมว่าปุงกี ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แต่ว่ากิ่งง่ายนะครับรุ่น11นี้ว่ากิ่งสวยเลยครับ ตูดก็ง่ายว่าเดิมนะครับ ตูดง่ายว่ารุ่น8แต่ว่าคว้าเปิดกำลังวางตำแหน่งเหมือนกันนะครับ จะทุดแล้วนะครับนี่ เราบอกเลือกไม่กี่รถแล้วครับ ช่วยนะครับตัวนี้เขื่อนใหญ่หายด้วยนะครับ SK 7R-11 นะครับตัวนี้ ไม่ล่าสุดนะของกายกบีครับ วิ่งไววิ่งไววิ่งไวพี่น้อง เดี๋ยวตักดินขึ้นดำบนใต้ดูอีกทีนะครับ ทูดกระยาวว่ารุ่น8นะครับ แต่จวงหลังเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มวัวเก่งไหมมา ตอนนี้ใจกังยันมานะครับ รูปร่างสวย ดามตามแจกมาด้วยนะครับเสริม พยายามเติมตั้งแจกมาด้วยนะครับ โอเคนะครับนั่นคลิปนี้จะเป็นแค่นี้ก่อนนะครับก็กดติดตามให้ด้วยนะครับกับช่องรถแมคโครกระบี่เดี๋ยวผมก่อยใต้ ขึ้นน้ำให้ดูอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวให้คนกลับปักแดงกันก่อนนะครับ เคลื่อนย้ายด้วยหกล้อก็ได้นะครับนี่บายบายเลยครับ คลิปนี้จะเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ